ครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีกระดูกเล้งชิ้นใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มเล้งแซ่บกันครับ เมนูนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะจะทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็เหมาะครับท่านผู้ชมครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ใช้เวลานิดนึงครับ ส่วนประกอบที่เราจะใช้ก็จะมีกระดูกเล้งครับกระดูกเล้งชิ้นใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตัวนี้เนื้อค่อนข้างจะเยอะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ล้างให้สะอาดครับ แล้วก็มีกระเทียมดองครับที่เราจะใช้ฮะ ก็มีพริกจินดาแดงครับถ้าเป็นพริกขี้หนูก็จะดีครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้คืออ่าตั้งใจทำทานแล้วทีนี้ที่บ้านก็มีเป็นพริกจินดาแดงครับแล้วก็มีมะนาวครับแล้วก็กระเทียมครับท่านผู้ชมครับ ครับวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วตอนนี้เราก็ไปลงมือทำกันเลยครับท่านผู้ชมครับ พอน้ำเริ่มร้อนๆครับท่านผู้ชมครับเราก็ใส่กระดูกลงไปครับ ใส่กระเทียมครับ ครับวันนี้ผมก็จะใส่กระเทียมดองลงไปด้วยครับท่านผู้ชมครับอ่าใช้หนึ่งหัวครับก็ผ่าครึ่งครับ ต้องใจเย็นครับต้มเล้งครับท่านผู้ชมครับก็ต้องใช้ไฟอ่อนครับ ครับก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนครับไปเรื่อยๆครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คอยตักฟองออกเรื่อยๆครับ ที่สำคัญครับเราก็ อย่าไปคนมันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนื้อของกระดูกหมูครับก็ยุ่ยแล้วครับ เติมซีอิ๊วขาวไปนิดนึงครับ แล้วก็ผงชูรสนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ ผงชูรสก็ประมาณหนึ่งช้อนครับ ครับแล้วก็เติมความหอมด้วยผงรสดีเข้าไปนิดนึงครับ ครับระวังใส่มากก็จะเค็มครับ ครับตอนนี้รสชาตินี่คือได้เลยครับกลมกล่อมครับท่านผู้ชมครับ ความจริงน้ำซุปจากการต้มน้ำกระดูกนี่ก็ไม่ต้องใส่อะไรมากครับก็ มีความกลมกล่อมอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับเติมแค่ผงชูรสครับแล้วก็ เติมอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆทั้งรสดีหรือ ซีอิ๊วขาวลงไปบ้างครับ กล่อมพอดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันครับท่านผู้ชมครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับท่านผู้ชมครับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อนำไปราดกับต้มกระดูกเล้งของเราครับ ครับก็มีพริกสดและกระเทียมครับท่านผู้ชมครับก็นำไปโขลกก่อนครับ ครับแล้วก็เติมส่วนผสมต่างๆลงไปครับ น้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวสามช้อนครับท่านผู้ชมครับ พอน้ำมะนาวสามช้อนก็ ตรงนี้ก็น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาไปสามช้อนเหมือนกันครับ น้ำตาลทรายครับท่านผู้ชมครับน้ำตาลทราย ช้อนครึ่งครับ แล้วก็ผงชูรสครับ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ คนจนส่วนผสมต่างๆละลายครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็เติมน้ำซุปลงไปครับ แล้วก็คนอีกรอบครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับสำหรับนำไปราดต้มกระดูกเล้งครับที่เราเตรียมไว้ครับท่านผู้ชมครับ ครับเราก็เติมน้ำซุปลงไปครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ แล้วก็ขึ้นช่ายครับ โรยด้วยขึ้นช่ายครับท่านผู้ชมครับ ครับและตอนนี้ต้มเล้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเมนูครับที่เหมาะสำหรับทานเป็นกับข้าวก็ได้ครับหรือเป็นกับแกล้มก็ดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ